สวัสดีนะครับเพื่อนๆหรือคุณลูกค้าทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ก็ชมกันให้จบแล้วกันนะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจะซ่อมมือถือร้านซ่อมมือถือ iPhone.com iTmobile101 นะครับผมก็สามารถส่งเครื่องมาซ่อมได้เลยนะครับจะผ่าน Grab ผ่าน Lalamove หรือผ่าน วินมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆก็ลองส่งเข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวทางร้านจะบริการส่งกลับคืนให้กับคุณลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone หรือรุ่นต่างๆนะครับที่ทางร้านพอจะตรวจเช็คและวิเคราะห์ให้ได้ทางร้านก็จะทำการตรวจเช็คและวิเคราะห์ให้กับคุณลูกค้านะครับส่วนมากทางร้านก็จะซ่อมกับ iPhone เป็นหลักนะครับผมแต่รุ่นต่างๆทางร้านก็สามารถซ่อมให้ได้เป็นบางส่วนนะครับผมก็จะตรวจเช็คและซ่อมให้กับคุณลูกค้านะครับทางด้าน iPhone นะครับทางร้านก็จะแยกบอร์ดแยกชิป2ชิปดูให้ดีก่อนลงมือซ่อมทุกครั้งนะครับจะแจ้งราคาลูกค้าไว้เสมอนะครับผมส่วนเคสบางเคสลูกค้าอาจต้องจ่ายมัดจำก่อนนะครับถ้าจ่ายมัดจำแล้วทางร้านไม่สามารถซ่อมได้ทางร้านก็ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนทุกกรณีครับไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะทางร้านซ่อมมากว่า15 ปีแล้วนะครับผมก็หลายๆส่วนนะฮะทางร้านก็จะซ่อมนะฮะแล้วก็ส่องกล้องดูให้ละเอียดแบบนี้นะครับว่ามีส่วนไหนช็อตบ้างส่วนไหนมีปัญหาบ้างนะครับถ้ามีปัญหาด้านไหนนะครับลูกค้าทุกท่านหรือเพื่อนๆทุกท่านก็สามารถนะครับส่ง SMS หรือส่ง ข้อความนะครับไม่ว่าจะเป็น LINE เป็น Facebook เป็น TikTok เป็น YouTuber นะครับก็สามารถส่งมาสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับทางร้าน IT Mobile 101 ยินดีให้บริการนะครับให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะครับขอบคุณครับ